โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเรา
ภูมิศาสตร์ภาคใต้ ภาคใต้มีลักษณะภูมิประเทศเป็นคาบสมุทร เป็นแหล่งปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย เช่น ยางพารา ปาล์มน้ำมัน มะพร้าว และกาแฟ เป็นต้น มีแร่ดีบุกมากที่สุดในประเทศไทย ภาคใต้มีศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เช่น ภูเก็ตได้ชื่อว่าไข่มุกอันดามัน อุทยานแห่งชาติตะรุเตาได้ชื่อว่ามรดกเอเชีย และมีสะพานที่ยาวที่สุดของประเทศไทยคือ สะพานตินสุลานนท์ ปกติแล้วทั้งผู้หญิงและผู้ชายจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เวลา 5 นาฬิกาเพื่อทำการละหมาดและออกไปกรีดยางหลังจากการละหมาด เวลาประมาณ 7 โมงเช้าทางฝั่งผู้หญิงจะทำการเตรียมตัวลูกๆไปโรงเรียนและออกไปซื้อของกินให้ลูก ส่วนทางด้านผู้ชายจะออกไปร้านน้ำชาและส่งลูกไปโรงเรียน ส่วนเวลาหลังจากนั้นทุกคนอาจมีหน้าที่แตกต่างกัน เช่น ถ้าหากใครที่อาศัยใกล้ทะเลจะทำการประมงตกปลา อีกส่วนจะทำการค้าขายหรือทำสวนนั่นเอง อาชีพกรีดยาง อาชีพกรีดยางเป็นอาชีพที่คนภาคใต้นิยมทำกันเป็นจำนวนมากแทบจะทุกครัวเรือน ถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักของพวกเขาเลยทีเดียว ผู้ที่ประกอบอาชีพนี้จะต้องเริ่มทำงานตั้งแต่ช่วงดึกๆ จนกระทั่งช่วงสายๆเกือบเที่ยงจึงจะเสร็จภารกิจ ในแต่ละวันผู้ที่ประกอบอาชีพนี้จะต้องกรีดยางเป็นจำนวนมากกว่าพันต้น เพื่อให้ได้น้ำยางเพียงพอที่จะส่งมาขายให้กับโรงรับซื้อน้ำยางขนาดย่อยตามหมู่บ้าน เนื่องจากภูมิประเทศของพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ติดกับทะเลเป็นส่วนใหญ่ อาชีพประมงจึงเป็นอาชีพที่พบเห็นได้มากใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ คุณจะสังเกตเห็นชุมชนชาวประมงอาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่น ไม่ว่าจะบริเวณอ่าวหรือปากน้ำ เช่น ปากน้ำปัตตานี ปากน้ำบางนารา ในส่วนของวัฒนธรรม หนังตะลุง คือศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นอย่างหนึ่งของภาคใต้ ซึ่งมีเป็นการเล่าเรื่องและแหล่งความบันเทิงแบบฉบับโบราณ เรื่องราวดำเนินด้วยบทร้อยกรองที่ขับร้องเป็นสำเนียงท้องถิ่น ซึ่งใช้หุ่นเงาที่ประกบกันแบบแบนๆ อยู่ระหว่างแสงกับหน้าจอในการโชว์ เพื่อสิ่งดึงดูดสายตาของผู้ชม ซึ่งการสนทนาและการแสดงเงานี้ นายหนังตะลุงเป็นคนแสดงเองทั้งหมด โนราหรือมโนรา เป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้มาช้านาน เป็นการแสดงที่มีแบบแผนในการร่ายรำและขับร้องที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น มีดนตรีเป็นลูกคู่ เล่นรับส่งตลอดการแสดง มีการเล่นเป็นเรื่องราวและสะท้อนถึงความเชื่อและพิธีกรรม
โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้ต้นยางยังยืนคงทน เหมือนดังคน ปักใต้ไม่ท้อชีวา โอ้แม่น้ำตาปียังไหลหลากมาเหมือนน้ำตา ชาวใต้ที่ไหลร่วงริน โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา ค่ำคืนนี้ยินเสียงกลองโนรา เสียงนางลุงแววมา ข่าวว่าไม่พอจะกิน กรีดยางป่าตามทำงานอยู่เป็นอาจิน แต่ว่าไม่พอกิน นี่สินนี่ลุงตุงงัง โอ้หนุ่มสาวพวกเจ้าไปอยู่ที่ไหน รู้ไหมเมืองใต้ขาดคนจะคอยดูแล เมืองใต้วันนี้ยังมีแต่พ่อและแม่ กลับไปช่วยดูแล ปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเรา โอ้โอปักใต้บ้านเราแม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเราอย่าไปไหน